สวัสดีครับ พี่ตุ๊กนะครับเซลล์สุรชัยชุมโชติครับหัวหน้าทีมขายที่อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ที่นี่นะครับวันนี้จะพามาแนะนำรถรุ่นใหม่ของทางอีซูซุจะเป็นรถรุ่นปี 2024 นะครับจะเป็นรุ่น HI-LANDER 4 ประตู 1.9 Z ครับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นใหม่ของทาง ISUZU ปี 2024 ของเรา คันนี้จะเป็นรุ่นรองท็อปของทาง ISUZU เขาราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ 932,000 บาทครับสำหรับรถรุ่นนี้จะมีให้เลือกกันทั้งหมด 4 สีด้วยกันครับก็คือจะเป็นสีขาวมุกเหมือนกับคันที่เรารีวิวแล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินสีดำและก็สีเทาครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับในรถรุ่นรองท็อปของทาง ISUZU ครับมันมีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับในรถรุ่นนี้ครับ ครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น HI-LANDER 4 ประตูเกรด Z นะครับ ในเกรด Z ของทาง ISUZU ครับจะเป็นเกรดตัวรองท็อปของทาง ISUZU ของเรา เกรด Z เนี่ยครับจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ให้เลือกทุกอย่างของเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่คันนี้ครับคันที่เราพามาดูเนี่ยจะเป็นในเรื่องของคันที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจากทางด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าครับเราเริ่มจากทางกระจังด้านหน้านะครับก็จะให้มาเป็นในลักษณะของสีเทาครับ แล้วก็จะมีกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่เข้ามาครับรวมถึงฝากระโปรงมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มลายเส้นเข้ามาครับ แล้วก็ไฟหน้าครับจะเป็นไฟหน้าแบบ built-in ครับเป็น Bi LED projector ไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยพอเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับจากแสงไฟที่เป็นไฟ daylight สีขาวครับก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีส้มเป็นไฟเลี้ยวนะครับเข้ามาแทนส่วนไฟตัดหมอกจะเป็น LED ครับอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนครับจะเป็นแบบ built-in ก็คือน้ำจะฉีดออกมาจากตัวก้านเลย มาถึงทางด้านล้อนะครับล้อจะเป็นขนาดขอบ 18 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเงินครับ ไฟเลี้ยวมีให้ที่กระจกมองข้างครับมือเปิดประตูเป็นแบบสีโครเมียมครับ แล้วก็บันไดตัวรถมีให้ เหมือนเดิมครับ มาดูทางด้านท้ายกันนะครับอันนี้เราเปิดเป็นไฟหรี่ไปให้แล้ว ไฟเลี้ยวทางด้านท้ายครับเป็นแบบ LED ครับแล้วก็เป็นไฟดีไซน์ใหม่ครับจะเป็นในลักษณะของ3ชั้นเข้ามา กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ built-in กล้องมองท้ายก็จะเป็นแบบ built-in ครับอยู่ที่ มือเปิดท้ายด้านหลัง แล้วก็ดีไซน์ของตัวเส้นแล้วก็ลวดลายของ ฝาท้ายครับก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเพิ่มเว้าเพิ่มโค้งเข้ามา เดี๋ยวลองไปดูออปชันภายในกันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องของออปชันภายในครับ ถึงจะเป็นเกรดตัวรองท็อปครับเกรด Z เนี่ยครับก็จะให้ออปชันมาครบทั้งหมดเลยก็คือจะให้มาเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax ครับจะเป็นในลักษณะของสีดำแล้วก็จะมีตัดเป็นลวดลายเข้ามาครับ แล้วก็ ฟังก์ชันด้านแผงประตูนะครับก็จะให้มันเป็นกระจกไฟฟ้าครับเป็นปกติมาให้เลยรวมถึงมีปรับพับไฟฟ้าให้ด้วย เราลองไปดูที่ด้านหน้าปัดด้านคอนโซลกันบ้างนะครับ นะครับเราเริ่มมาทางหน้าปัดที่เป็นเรือนไมล์ก่อนเลยครับดีไซน์ใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาเขาจะเพิ่มมาเป็น หน้าจอ MID ครับบอกอัตราต่างๆแล้วก็บอกสถานะต่างๆของรถเราเนี่ยจะให้มาเป็นขนาด7นิ้วเลย แล้วก็สามารถซิงก์กับหน้าจอตัว ใหญ่ของทาง ISUZU ของเราด้วย ก็คือมองเห็นชัดเจนขึ้นมีการบอกองศาของตัวรถ เข้ามาด้วยนะครับสำหรับในส่วนของหน้าจอตัวนี้หรือว่าเราจะดูจากหน้าจอใหญ่ตัวนี้ก็ได้ เรามาถึงหน้าจอตัวนี้บ้างนะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอ ใหม่ของทาง ISUZU เรานะครับจะเป็นขนาด8นิ้วครับ จะมีการบ่งบอกองศาของตัวรถเข้ามาด้วยจะเป็นออปชันเพิ่มเข้ามา รวมถึงความเสถียรของตัวหน้าจอในรุ่นของปี 2024 ครับมันยังมีมากกว่าตัว 2023 ของเดิมเยอะพอสมควรเลย รวมถึงรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาให้ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดาก็เป็น 6 สปีดนะครับ มาด้านพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยฝั่งซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับเสียงมีเดียทั้งหมดครับเพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์จากตรงนี้ครับเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากฝั่งซ้ายทั้งหมด ฝั่งขวาจะเป็น Cruise Control ครับ แล้วก็3ปุ่มล่างจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้าจอ MID ที่เราได้บอกไปสักครู่ครับ เราสามารถตั้งค่าจาก3ปุ่มเมื่อสักครู่ได้เลย แล้วก็สำหรับในรถเกรด Z นะครับเขาจะให้มาเป็นแบบแอร์ด้านหลังด้วยพร้อมกับช่อง USB-C 1ตำแหน่งครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะมีตัว USB-C ให้1ตำแหน่งนะครับจะอยู่ทางด้านหน้าจอครับอยู่ทางด้านหน้านี้ ส่วนแอร์จะเป็นแบบปกตินะครับ สามารถปรับทิศทางได้ปรับความแรงและความเย็นได้จากตรงนี้แอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับมีทางด้านคนขับ1ลูกแล้วก็คนนั่งอีก1ลูกอันนี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับ สำหรับการตกแต่งในเรื่องของแผงประตูครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เข้ามาครับ เป็นในลักษณะของการ บุหนังนิ่มเข้ามานะครับแล้วก็การตกแต่งภายในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวที่วางแขน ตัวคันเกียร์ตรงกลางครับ ก็จะเป็นแบบ piano black แบบนี้ ทั้งหมดเลยส่วนลำโพงของรถรุ่นนี้ครับจะให้มาทั้งหมด8ตำแหน่งด้วยกันนะครับจะเป็นลำโพง tweeter ด้านหน้า1ตำแหน่ง ด้านประตูคนขับ1ตำแหน่ง แล้วก็ประตูหลังเนี่ย1ตำแหน่งแล้วก็ลำโพง tweeter ด้านบนครับอีก1ตำแหน่ง ทั้งหมดข้างละ4ตำแหน่ง2ฝั่งก็จะเป็น8ตำแหน่งครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นในรถรุ่นนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นรุ่น HI-LANDER 4 ประตูตัว 1.9 เกรด Z รุ่นรองท็อปคันนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4สีก็คือจะเป็นสีขาวมุกเหมือนคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเทาและก็สีดำครับราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 932,000 บาทครับแคมเปญออกรถเริ่มต้นตอนนี้ครับใช้เงินออกรถ 66,000 บาทครับแล้วก็ผ่อน 84 งวดเนี่ยครับอยู่ที่ 12,804 บาทครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็หรือรุ่นอื่นๆก็ทักกันเข้ามาสอบถามกันได้ครับยินดีให้คำแนะนำครับสวัสดีครับ